ครับเสียงที่ท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นเสียงของปรินเตอร์ที่รับข้อมูลมาจาก log device ต่างๆนะครับส่วนมากก็จะมีใช้อยู่ในโรงแรมหรือว่าจำพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับกระดาษที่ท่านเห็นกองอยู่ตรงนี้นะครับก็คือกระดาษที่เราต้องปริ้นข้อมูลออกมาในแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีง่ายๆกันนะครับที่จะช่วยลดปริมาณกระดาษกองนี้กับเสียงปรินเตอร์ที่ท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับด้วยระบบ Lomasoft Messaging Logger นะครับเรามาดูกันนะครับว่าระบบนี้จะช่วยคุณได้อย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะการจัดเก็บข้อมูลของระบบ Lomasoft Messaging Logger นะครับที่ทำหน้าที่แทนเครื่องพิมพ์ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการจัดเก็บข้อมูลของ Log Device นะครับโดยท่านไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษเพื่อพิมพ์ข้อมูลอีกต่อไปนะครับ โดยลักษณะรูปแบบในการจัดเก็บข้อมูลนะครับก็จะจัดเก็บในรูปแบบของ log file นะครับโดยท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้สะดวกรวดเร็วนะครับโดยไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับวิธีการหาข้อมูลแบบเก่าๆนะครับกับกระดาษกองโตที่ต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลเป็นอย่างมากนะครับแล้วท่านยังสามารถส่งต่อข้อมูลผ่านอีเมลได้อีกด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไว้เมื่อสักครู่นะครับก็จะมีรูปแบบเหมือนกับกระดาษ ที่ปริ้นออกจากปรินเตอร์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมครับเพียงคุณมีระบบ Lomasoft Messaging Logger นะครับที่ช่วยในการจัดเก็บข้อมูลนะครับก็จะช่วยลดปริมาณกระดาษของคุณที่ต้องสูญเสียไปในแต่ละวันนะครับและเสียงปรินเตอร์ก็จะไม่มารบกวนสมาธิในการทำงานของท่านนะครับมาเถอะครับมาก้าวไปสู่กับยุคที่ทันสมัยไปกับเราด้วยระบบ Lomasoft Messaging Logger นะครับโปรแกรมที่ทำหน้าที่แทนเครื่องปรินเตอร์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัท Lomasoft Corporation ของเราได้นะครับ 024549233 นะครับหรือ www.lomasoft.co.th สวัสดีครับ